Amarin Tiwi.
บอสนี่ สีสเปรย์และเคมีก่อสร้าง จำหน่ายกว่า หกสิบ ประเทศ ทั่วโลก
ตอนนี้ก็จะมีไก่อยู่ออกไข่ด้วยกรงมันก็จะโทรมๆแล้วมันตากฝนมานานมันก็เลยอยู่ในสภาพที่ชำรุดแล้วค่ะก็เลยอยากทำใหม่ให้มันเข้ากับบรรยากาศของร้านอาหาร
รายการช่างประจำบ้านสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงครับจากเรื่องที่แฟนรายการส่งมาให้ที่บ้านเปิดเป็นร้านอาหารและมีเล้าไก่แต่เล้าไก่ตั้งอยู่กลางแจ้งเผชิญกับแดดลมฝนจนทรุดโทรมไม้เริ่มผุกร่อน จึงอยากให้รายการเนรมิตเล้าไก่ให้ใหม่ครับคุณผู้ชม
กระต่ายกระต่าย
คุณคุ้นอีกแล้ว
อุ้ยน่ารักอุ้ยที่อยู่ดูกว้างขวางน่ารักเลยอ่ะ
ใช่ปะ
จำได้ไหมที่นี่เราเคยมาแล้ว
ค่ะ
อ่าวันนั้นพี่หันษามาทำกรงกระต่ายไปครับ
ถูกต้องเนรมิตให้วันนี้เป็นเรื่องของน้องสัตว์น่ารู้อีกแล้ว
เอ้ยน้องหนูน่ารัก น้องไก่
อะไรวะเนี่ย
ป๊อกปักป๊อกปักป๊อกแป๊ก เราไปดูกันว่าเราจะมาทำเล้าไก่ในรูปแบบไหนกันวันนี้โครงสร้างนี่น่าสนใจมากเพราะว่าอาจจะไม่ใช่เล้าไก่แบบที่คุณเคยเห็นกัน
เฮ้ยใช้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปดูสิ
เหรอ
วันนี้ไปดูเล้าไก่พี่โกกัน
เฮ้ย
เราต้องเดินทางไหน
ทางนี้ก็ได้ พุ่งเข้าไปเลยพุ่งเข้าไปเลยโปรดิวเซอร์บอกว่าให้ไปทางนู้นแต่ว่าเราอยากไปทางนี้ลองลองไปทางนี้ดู
โอ๊ย
ไปด้วยไป
โดนผลัก
ไป
โอ้ยนี่มันโอ้โหบ้านสวน
นี่เราต้องเดินลึกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นี่มันบรรยากาศดีมากเลยนะครับ
ชอบจังเลยอ่ะ
นี่อยู่แถวปทุมแล้วเนี่ย
ถูกต้อง
เออโอ้โหนี่
อีกนิดนึงนครนายกละ
ใช่ใช่สวัสดีครับคุณโกโอ้โห
สวัสดีค่ะพ่อ
สำหรับวันนี้เรายังได้ช่างโกมาเนรมิตให้เช่นเดิมครับโดยเล้าไก่ที่ช่างโกจะทำในวันนี้จะเลือกวัสดุในการทำโครงสร้างเป็นเหล็กครับผสมกับไม้ยางเป็นโครงสร้างด้านในและวัสดุสุดท้ายคือไม้อัด โอ เอส บี ครับ
อ่ะโอเควันนี้เราเกริ่นกับคุณผู้ชมไปแล้วว่าเราทำเล้าไก่
โอเค
เล้าไก่เดิมเพื่อนั้น
ใช่
ซึ่งมันดูเฮ้ยใหญ่มือนะ
ใหญ่
ไก่ก็เยอะ
เยอะสิบตัว
โอ้ เยอะนะ
ใช่
ต้องมีพื้นที่ใหญ่พอสมควรเลยรูปแบบของเล้าไก่เราเป็นไง
จ้ะ
เป็นหลังคาแบบหมาแหงน
ไหนอวดสิ อ๋อ
เล็บที่เขาอยากได้
เฮ้ย
โอ้เท่ว่ะ
อ่าแต่ว่าสิ่งที่เราให้
ครับ
คือประมาณนี้
เออ
อื ม
เพราะอะไรเพราะว่าเราเราพอมันใหญ่อะ
ค่ะ
มันต้องใช้ไม้ใหญ่ใช้ไม้อะไรใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
มันก็จะทำให้งบประมาณมันสูง
อ่
บานเลย
ใช่
า
ทีเนี้ยเราก็เลือกที่จะใช้ใช้ไม้เล็กลงหน่อย
จ้ะ
อืม
แต่ว่าได้ขนาดที่ใหญ่
อืม
อ่าแต่พอมันเป็นอย่างนั้นพอเราใช้ไม้เล็กอ่ะ
อืม อืม
อืม
โครงสร้างที่เราต้องมาเสริม เป็นโครงสร้างเหล็ก
อ๋อ
นี่
คือเราก็
mix ไปเลย
อ่า
โครงสร้างภาพใหญ่ของเราเนี่ยใช้โครงเหล็ก
อืม อืม
อ่า
แต่ว่ามา finishing ด้วยไม้ต่างๆถูก
ใช
อื่
ไหมอ่
ใช
ม
า
่แล้วเราก็ค่อยมาประกอบร่างก็มีเป็นบ้าน
ดีนะดีนะ ค่ะ
ครับ
นะแล้ววัสดุที่เราใช้ก็คือเราอยากได้ความอยากได้เห็นไก่
เออเออ
อืมอืมโชว์
อืม
อ่าแต่เรา
อืม
อืม
ไม่อยากให้เป็นแค่ ตะข่ายอย่างเดียว
เออเออไม่สวยก็ไม่ค่อยสวย
เออเราก็เลยใช้เป็นแผ่นหลังคาแบบใสเลย
อ๋
อ๋อ
เวลามองใบมูดมันก็จะเห็นถึง
อ
เออ
ข้างใน detail ข้างในเลย
คือเหมือนเอ็กซ
จ้ะ
ว่าข้างใน
เรย์
อ่า
เอ็กซเรย์กรงไก่
เออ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 
อ่
อ่
เออ
า
าเห็นข้างในหมด
จะได้มองเห็นไก่เห็นอะไรด้วยใช่ไหมแล้วก็
เออเออเออคือโครงสร้างอย่างเงี้ยมันต้องโชว์นะ
อืม
โชว์
โชว์ตั้งแต่ข้างนอกเข้าไปข้างในเลย
ใช่
ใช่
เออ
อันนี้ไม่ใช่เล้าไก่แล้วนะเล้าไก่
lounge โอ้ย
เล้าของไก่
exclusive lounge ไก่
เออเล้าไก่
เออนี่ประตูเนาะนี่ประตู
ใช่เป็นประตูเข้าด้านข้างแล้วแล้ววันนี้เราก็จะมีไอ้ตัวบ้านตัวที่
เออเออชอบ
อืม
เป็นไว้ไก่ไว้ไข่
อ่
ครับครับครับ
ไว้เข้าไปนอนกลางคืนก็จะเป็นไม้ที่เป็นไม้อัด
า อ่า
แต่ว่าเป็นไม้อัด โอ เอส บี
โอ เอส บี
คุณสมบัติมันก็คือ
เออ
ทนความชื้น
<laughs> อ่า
เลิศเลิศ
ไม้อัด โอ เอส บีเกรดมีหลายเกรดด้วย
เออ
อ่า
นะครับไม้อัด โอ เอส บี ก็คือมีหลายเกรดนะครับ
อืม นี่เขาเด็ก Gen Z ทำอะไรไปเขา
อ่า
search ไปด้วยหาไปด้วยนี่
ใช่ครับมันต้องอย่างนี้
กันน้ำ
เออ
อ่า
ทั่วไปทนความชื้นสูงเพราะ
เออ
อ่า
ใช้กาวที่สามารถกันน้ำได้
อืม
นี่
ผิวหน้าเรียบนำมาใช้ขัดทาสีได้เหมาะงานตกแต่งเฟอร์นิเจอร์
เออ โอ
อืม
ที่อ้ยู่ในพื้นที่ที่มีความชื้น
อ่
นี่
เขาบอกงี้
า
นะ
ยังไงล่ะ
แล้วมันเหมาะไหม
เหมาะเลยก็โอเคเป็นวัสดุที่เราจะเลือกใช้วันนี้
ใช
ครับ
นะครับ
่
รูปแบบของเล้าไก่ที่เราจะทำในวันนี้จะเป็นเล้าไก่ที่มีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมครับ มีหลังคาเป็นเพิงหมาแหงน มีกั้นห้องสำหรับเป็นที่หลบแดด หลบลมฝนสำหรับไก่ มีตะข่ายกั้น และมีหลังคา โดยวันนี้เราเลือกเป็นหลังคาใสครับ โดยช่างโกจะเริ่มจากการทำแผงด้านต่างๆกันก่อนครับ
โอเค
อ่าโอเค
เดี๋ยวมาไล่อ่า
มีสี่ด้านที่ต้องประกอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาไล่กันก่อนว่า
เอาเลย
ได้จ้ะ
จะเริ่มจากอันไหนก่อนดี
ค่ะ
เอาเลยจ้ะ
ไป
เริ่มจากแผงหลัง
อืม
ไป
อืม
โดยเราจะเริ่มจากการทำแผงหลังกันก่อนครับคุณผู้ชม ซึ่งแผงหลังจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม มีโครงเป็นไม้ยาง แล้วเราจะทำการติดตะข่ายด้วยครับ หลังจากนั้นเราจะมาทำแผงข้างกันครับ โดยวันนี้แผงข้างเราจะใช้เป็นโครงเหล็กแล้วติดตั้งโครงไม้ด้านในสำหรับยึดตะข่ายครับ ด้านหนึ่งจะเป็นแผงปิดตาย ส่วนอีกด้านเราจะมีการติดตั้งบานพับ เพื่อทำเป็นประตูเข้าออกครับ
ขวัญทราบไหมครับว่า
ขวัญเพิ่งจะทราบเมื่อสักครู่เลยค่ะ
ว่าว่าอะไรเอ่ย
ว่าเรากำลังจะทำอะไรกันต่อนะคะ
เออ
คุณณัฐนันท์
ครับผม
ตัดไม้ใส่ในโครงเหล็ก
เออนี่มันคือการตัดไม้ใส่โครงเหล็กแท้จริงเลย
เนี่ย
คือที่บอกว่าเป็นโครงสร้างเหล็กเป็นหลัก แล้วก็เอาไม้มา decorate
ใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวพอเราใส่เนี่ยเราก็ยึดไม้ที่พี่โกตัดไว้เนี่ยใส่โครงนี่ใช่ไหมพอยึดเสร็จแล้วเราก็ใส่ตะข่าย
เลย ตะข่าย
ใช่อันนี้เป็นแผงเป็นแผงติดตาย
ครับผมติดตายคือไม่มีบาน
ด้านขวา
ไม่มีบาน
ด้านขวาแล้วส่วนด้านซ้ายเนี่ยอีกแผงหนึ่งทรง
มีประตู
แต่มีประตูแล้วก็อันนี้เป็นแผงไม้ที่พี่เต้เห็นเมื่อกี้เนี่ย
แผงหลังอันนี้
แผงหลังอันนี้คือแผงหลังเนาะจะเป็นการเอาไม้มา mix ใส่เหล็ก
แล้วเดี๋ยวเรายึดด้วยอะไรครับปืนยิงตะปู
ด้วยเหมือนเดิม
อ๋อสกรูเลย
สามอันสามสหาย
ได้จ้า
เอามาขวัญจับไว้พี่เต้ช่วยจับเฮ้ย
อะไร
ขวัญยืนจับพี่เต้ช่วยเจาะ
อ๋อขวัญยืนเจาะพี่เต้ช่วยจับ
ขวัญยืนจับพี่เต้ช่วยเจาะ
ถูกแล้วไปลุย
อันนี้ ส่งตะปูมาให้พี่เต้
ไป
เราเสมอในนะแล้วเดี๋ยวไม้มันจะเกินข้างนอกเป็นเหมือนคิ้วแทน
เออมาดิมาดิ
ดีกว่าพอรู้สึกมันชนเหล็กพอ
ชนแล้ว
โอเคไม้เสร็จแล้ว
จ้ะมาเลย
เย่
โอเค
โห
ใหญ่นะ
ยิ่งใหญ่
ใหญ่นะแล้วเราจะมายิงตะข่ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นกรงไก่แบบที่มีพลาสติกหุ้มมาครับ
มันเป็นเคลือบ
อ่าเป็นเคลือบเนาะ
กันสนิม
อืมอืมอืมเพราะว่ามันจะมีประเภทที่เป็นตัวโลหะเลยอันนั้นก็จะทนน้อยกว่านี้
ใช่
นะอันนี้ก็จะแบบทนกว่านะฮะ
ระวังเขาโดนนิ้วนะลูก
ได้ค่ะ
ไป
ได้ไหม
ถึงไหม
ถึงครับ
ถึงนะขออันนี้ก่อน
อ๋อล็อกไปเลย
ไม่ต้องดึงตึงมากอะพี่
ใช่
ยังไงต่ออันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งเหรอ
ใช่อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง
อันนี้คือตรงที่จะเป็นตำแหน่งบาน
ใช่บานอยู่นี่
ทำไมอ่ะ
จับตั้งก่อนจับตั้งมาก่อนเดี๋ยวเราต้อง
เดี๋ยวนี้เขาเป็นธรรมชาติขึ้นนะ
ใช่อันนี้
ทำมาสิบปีอ่ะ
ใช่
อ่าโอเคครับอันนี้คือ
มามามา
อ่าตั้งอย่างนี้
แล้วบาน
ครับ
เต้
แวบเราติด
บานมาทางนี้
บานพับไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่
ใช่บานใหญ่ๆเลยเผื่อคนจะเข้า
แวบเออ
นี่
ครับผม
บานพับไปติดอย่างนี้
อ่า
แล้วปิดไปนู่น
จ้ะ
มา
อ่าไหนติดอ่ะผมจับเหมือนเดิม
อ่ะติดตัวล็อกติดตัวล็อกนี่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วโอเคก็คือเป็นตัวมือจับแล้วก็ล็อกด้วย นี่โอ้โห
เอานี่ง่ายนะเนี่ย
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
เราก็ใช้วัสดุที่เรามีนั่นแหละ
ครับผม
ไม่ต้องไปซื้อเสร็จอันนี้เรามาทำอันนี้กันดีกว่าพี่เต้ทำบ้านมันอ่ะ
จ้ะตัวกล่องข้างในที่ไก่จะเข้าไปไข่หรืออะไรก็แล้วแต่
แต่กล่องเนี่ย พอเดี๋ยวพอเราทำตรงนี้ใช่ไหมเป็นชิ้นก่อนแล้วเดี๋ยวไปติดเวลาไปติดมันจะติดอยู่แบบ ลอยอยู่จากพื้น
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราก็ทำทางให้เขาเข้า
เป็นกล่องทึบลอยแล้วเดี๋ยว
มันจะได้ไม่
ทำสะพานเข้าไป
อ่าจะได้ไม่ติดพื้น
จ้ะ
บอสนี่สีสเปรย์และเคมีก่อสร้างจำหน่ายกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลก
สนับสนุนโดยลีโก้หนึ่งในผู้นำผลิตภัณฑ์ตู้เซฟนิรภัยกันไฟระดับโลก
เมื่อทำแผงต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาเราจะทำรังหรือที่วางไข่ไก่มีลักษณะเป็นกล่องโดยช่างโกเลือกใช้ไม้ โอ เอส บี ซึ่งมีคุณสมบัติแข็งแรงทนทานกันความชื้นเหมาะสำหรับใช้งานภายนอกโดยจะทำเป็นลักษณะคล้ายกับโครงสร้างหลักของเล้าไก่ของเรามีการเจาะรูตรงกลางเป็นวงกลมสำหรับเป็นที่เข้าออกยึดเข้าด้วยกันด้วยปืนตะปูลมครับ
คือฝาสามเหลี่ยมฝั่งนึงต้องมีรูถูกไหมพี่เพื่อให้ไก่เดินเข้าไปได้
ใช่
ฝั่งแล้วก็อีกฝั่งนึงก็ปิด
ใช่
อืมโอเค
ประมาณ
ใหญ่เหมือนกันนะพี่
ใหญ่ใหญ่
ปึ้ง
ปึ้งอันนี้อยู่ด้านข้างเอาลองวาง
อันคือด้านหลังมา
ใช่ นี่ประกอบมันจะเป็นท่านี้ก่อน
อ่าเป็นกล่องแบบนี้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตัด ตัดตรงนี้ออกใช่ไหม ตัดข้างล่างออกแล้วเดี๋ยวเราประกอบ แล้วเดี๋ยวเราจะมีไม้กัน
พี่โกผมสังเกตมันมีความตัดยากกว่าแผ่นไม้ปกติไหมนิดหนึ่งป่ะ
นิดหนึ่ง
คือคือมันมีความแบบกุกกักของของตัวเสี้ยนมันอ่ะ
ใช่จังหวะของมันเวลาเวลามันโดนไม้ชิ้นใหญ่อ่ะแล้วหนาหน่อยอ่ะ
คือความสม่ำเสมอของการตัดไม่เท่ากัน
มันมันจะไม่เหมือนไม้อัด
ถ้าเจอไม้อย่างนี้ควรจะทำไงพี่แบบตัด ช้าๆอย่างเงี้ยเหรอ
คือถ้าถ้าให้ดีอ่ะต้องตัดด้วยแท่น
อ่า
มันจะนิ่ง
เออเออใช่คือจับมันลั่นไปอย่างนี้
ใช่
ได้อยู่
แต่ถ้าใช้แท่นมันก็จะนิ่งขึ้นใช่ไหมมีโต๊ะมีอะไร
ออกแรงเยอะอยู่นะ
ใช่
เออ
คือมันแบบ
เอาเรื่องนะ
พอมันไม่นิ่งมันต้องประคองหลายทางไงประคองทั้งแผ่นไม้ด้วยประคองทั้งเลื่อยด้วย แต่ถ้าเป็นโต๊ะนี่คือเราก็สามารถเลื่อนแผ่นนี้ไปได้เลย
ใช่
หน้างาน
แต่ไอ้เลื่อยเลื่อยวงเดือนไอ้เลื่อยจิ๊กซอว์เนี่ยมันก็ดีสำหรับคนที่ทำงาน
คล่องตัว
คล่องตัวกว่าก็แค่ระวังแค่หาเทคนิคแค่นั้นเองเอาอันนี้ไปไว้เอาที่มือนี้ไปไว้กับพี่เต้ คุณเดี๋ยวเอาแผ่นนั้นออก
นี่เหรอ
อ๋อจะยืดนึง
ใช่ไหม
แล้วนี่ไง ที่เข้ามุม
อ๋อเหมือนชีส
โอเค
แต่ว่าแต่ว่าต้องต้องอยู่ข้างล่าง
อืม
อันนั้นของขวัญต้องอยู่
อ๋อโอเค
ลงไปเสมอล่าง
ได้ได้ได้
ใช่ไหม
ใช่
ไปพอดีเลย
ขวัญเสมอบนไหม
เพราะเราเมื่อกี้เราวัดเราตัดแล้วไง
เสมอจ้ะพ่อ จ้ะ
อันนี้ด้วยนะพี่นะ
จ้ะ
ไปเลยนะ
มาเลยจ้ะๆจ้ะ
ไปเลยเรื่อย
โอเค
นี่จะแบ่งซอยไม้ไหมพี่
อือหือ ขอใส่แนวตั้งไว้หน่อย
ในวัดครึ่งนะฮะอ่า
ใส่ไว้เพื่ออะไรคะ
มาประคองตรงกลางไม่ให้มันแอ่นเข้าหากันเพราะมันช่วงยาว ซอยโค้งไว้สามเส้นเนาะ
รัวรัว อุ้ยอย่างนี้เลยเหรอ โอเคอ่ะ
เมื่อกี้ไม่เรียกยิง เมื่อกี้เรียกเย็บ
ผมอยู่อย่างเงี้ย
คือไม้ไม้พวกนี้ข้อที่หนึ่งมันมีความหนาแน่น
ครับ
แล้วทีนี้ลูกแม็กเรายาว
เออ
ข้อที่สองก็คือเรายิงให้ละเอียด
จ้ะ
พอยิงละเอียดอ่ะ มันจำนวนยึดติดมันเยอะ
เออมันจะมั่นคง
ใช่
โอเคทั้งนั้นก็เดี๋ยวก็ยกนี้ไปติดตั้ง
ยกอันนี้ไปแล้วก็ยกแผงนั้นไป
ติดตั้งได้ละ
แล้วเราก็เริ่ม
เออ ประกอบร่าง
ประกอบร่าง
ลุย ไปกัน
ทั้งแผงหลังแผงข้างที่เป็นโครงเหล็กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราจะมาทำการติดตั้งเล้าไก่โดยเราจะทำการติดกล่องไม้เข้ากับแผงข้างที่ปิดตายก่อนครับและจะทำการติดแผงข้างที่เหลือ
มา
เอาล่ะเอาล่ะเราจะติดบ้านก่อนใช่ไหมพี่
ใช่แล้วเดี๋ยวเวลา
บนบนบนนู้นป่ะ
ใช่คุณเดี๋ยวจับฝั่งนู้น อันนี้ อันนี้อันนี้อนุขาอยู่นู่นโอเคมุมนี้ไป
มึบ โอ้โห
เราก็ติดฝั่งที่ไม่ใช่ประตู
จ้ะ
ถูกไหมฮะโอเค
แล้วเราก็สกรูยึดกับไม้โครงข้างล่าง
ครับ
ตรงนี้ก็ได้
โอเค
นี่ไงพี่เอาเลยนะ
ใช่ครับใส่ตัวสั้นนิดนึง
ทำได้
ขอเหล็กๆหน่อย
อ่าต่อโครง
เอาเหล็กๆอ๋อมันเป็นตัวหมุนตัวล็อกนี้เลยเหรอ
ใช่
ได้ถอดได้
เท่ว่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นด้านบน
อืม
ด้านหลังคา
ใช่
นี่อ่า
เท่มาก
อันนี้คือด้านหลังอันนี้คือด้านล่างตรงพอตั้งขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเป็นโครงสามเหลี่ยมที่เหมือนเต็นท์เนาะอืม
อืม
ดีเลยอ่ะ
บิดเลย
อันนี้เขาเรียกว่าเหล็กอะไรนะคะ
เหล็กกัลวาไนซ์ ไปที่
นี่ครับผม ไป
นะ ไปตรงนี้
โอ้ my god
ก็หันประตูไปทางทางเดินป่ะ
ทางนี้ เดี๋ยวเราเห็นเงาเงาไก่เห็นแบบใสๆโชว์ข้างหน้าดีไหม
โอเค
อ่ะหมุน
เดี๋ยวเข้าพร้อมๆกันนะ
โอ้ย
ใจเย็น
ต้องค่อยๆใส่ไปทีละทีละเปลาะ
โอเค ตัวล่างได้โอเคพร้อมแล้ว
ได้
ไป
แม่มึงอย่าล่วงสิเอ้ย เออโอเค
ได้เกือบแล้ว
เออ
ก่อน
สวยมาก ล็อกปิดเลยปะ
ได้
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวออกไม่ได้
ได้ดิทำไม
เอ้ย บูลลี่เหรอพ่อ
ไม่ใช่ช่องมันเล็ก
โอ้
ทำทางเดินขึ้นไปบนกล่องไม้เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ
เรียบร้อยมา
เรียบร้อยโอ้โหสุดยอด งานใหญ่แก
โอ้โห
อ่านี่ก็คือเรียกว่าเล้าไก่ที่เรียกว่าดีไซน์ modern มากนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเล้าไก่ที่คงทนถาวรเพราะโครงเป็นเหล็กนะครับแล้วก็มีไม้เป็นส่วนประกอบตกแต่งแล้วก็มีตัวรังด้วยแล้วก็เราสามารถเห็นไก่จากข้างในได้ด้วยนะมองจากข้างนอกไปเห็นไก่ข้างในได้ด้วย
เผื่อเห็นไข่มีไข่มีอะไร
จะได้ไม่เข้าไปเก็บถูก แล้วประตูก็ใหญ่คนเข้าไปมุดมุดเข้าไปได้นะครับ
จะส่องไก่หรือจะส่องไข่ก็ได้เลย
เออได้หมดเลยนะฮะก็ขอบคุณพี่โกมากครับวันนี้ที่มาช่วยเราครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้การเนรมิตเล้าไก่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยโครงเหล็กโครงไม้ยางแผ่นไม้อัด โอ เอส บี ซึ่งมีดีไซน์เป็นเพิงหมาแหงนออกมาสวยงามแปลกตาอย่างที่เห็นครับคุณผู้ชม
ดูน่ารักดีค่ะก็คือเหมาะเวลาจะได้มีจุดถ่ายรูปเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งจุดสำหรับลูกค้าที่มาทานข้าวค่ะ
คุณผู้ชมจ๋าสายไฟที่บ้านมันยุ่งเหยิงพันกันหรือเปล่า ไม่ได้ยินขอเสียงดังๆอีกพันไหม เออ <laughs> ถ้ามันพันมันยุ่งเหยิงวันนี้โชว์งานบ้านจะมาสอนเก็บสายไฟด้วยไส้ไก่แบบนี้เลยจ้า เอกเอกเอกไม่ใช่คนละไก่ <laughs> หลายๆคนอาจจะมีปัญหาที่บ้านอย่างที่บอกไปนะคะสายไฟไม่ว่าจะเป็นหลังทีวีสายไฟโต๊ะคอมโต๊ะทำงานมันยุ่งเหยิงพันกันไปหมดเนาะบางทีมันมีทั้งหน้าจอลำโพงไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยวันนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีเก็บสายไฟให้มันเป็นระเบียบด้วย อุปกรณ์แบบนี้ที่มันหาซื้อได้ง่ายๆแล้วก็ราคาไม่แพงมากด้วยนะคะเขาเรียกว่าไส้ไก่คุณผู้ชมหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เป็นขดๆเกลียวๆแบบนี้เลยหาซื้อได้ง่ายๆตามร้านอุปกรณ์ช่างทั่วไปเลยนะคะก็จะมีขาย ซึ่งตัวนี้มันมีหลายไซส์หลายขนาดความยาวต่างๆนะคะอย่างตัวนี้ที่เรานำมาเป็นตัวอย่างตัวนี้จะเป็นไซส์ความยาวสิบเมตรแล้วก็ขนาดสิบสองมิลนะ อันนี้เลือกเลยขึ้นอยู่แต่กับความต้องการของแต่ละบ้านเลยนะคะว่ามันมีสายไฟที่แบบยาวมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเยอะแค่ไหนนั่นเองเริ่มแรกเลยเราดูขนาดนะเราดูจำนวนสายไฟที่บ้านเรามีนะคะว่าเราจะเก็บมันสักเท่าไหร่ดีและความยาวเนี่ยมันมีเท่าไหร่นะคะเราก็มาวัดกับตัวไส้ไก่ของเราเลยให้มันยาวกว่าสายไฟของเรานิดนึงพอได้ขนาดปุ๊บตัดเลยใช้กรรไกรอะไรปกติก็ได้ค่ะเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้แบบแข็งมากไม่ได้หนามากถ้าเกิดว่าสายไฟที่บ้านของคุณผู้ชมมันเยอะเนาะเนี่ยอย่างเริ่มมีเป็นสี่ ห้า หกเส้นแบบนี้ถ้ากลัวว่ามันจะไม่อยู่นะคะอาจจะต้องใช้ตัวนี้ เจ้า cable tie ตัวนี้ล็อกหัวมันเอาไว้ก่อนแต่ว่าเราสามารถที่จะไปตัดออกทีหลังได้ คราวนี้เวลาเราใส่พันไส้ไก่มันก็จะง่ายขึ้นนะคะนี่พอใส่ หัวแรกเข้าไปนะคะเกลียวมันก็จะเข้าไปล็อกสายไฟที่บ้านของคุณผู้ชมแล้วนี่ก็จะเป็นแบบนี้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย นี่เราก็พันกันมาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ จนใกล้จะสุดแล้ว นี่ ซึ่งจริงๆเราก็ต้องพันไปจนสุดสายไฟที่เรามีเลยนะคุณผู้ชมแต่อันนี้ถ้าเกิดว่า ยาวนี่อาจจะต้องต่อสัปดาห์หน้าถ้าเกิดว่าทำทั้งสายนะคะนี่พอเป็นตัวอย่างก่อนเป็นน้ำจิ้มนี่เรียบร้อยแบบนี้นะคะสุดท้ายเราก็ล็อกด้วยเจ้าตัว cable tie เหมือนเดิมล็อกไว้ นี่ล็อก ล็อกปุ๊บ เรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เราต้องมาล็อกตัวหัวมันอีกนิดนึงจำได้ไหมอันนี้ที่เราล็อกไว้เราล็อกแต่ตัวสายไฟ เราต้องมาล็อกกับตัวไส้ไก่นี้อีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนตัวนี้ถ้าเกิดว่ากังวลเรื่องของความสวยงามเดี๋ยวตัดออกได้ นี่แต่เราล็อกอันนี้ก่อน จึ๊บ มันจะได้อยู่ไม่เลื่อนหลุดไปไหนทั้งหัวท้ายนั่นเองนะจ๊ะ ล็อกปุ๊บ นี่อยู่หมัด ส่วนอันนี้ไม่สวยก็ตัด เออฝั่งนี้ด้วย นี่ เรียบร้อยสวยงามมากนะคะสำหรับตัวไส้ไก่เก็บสายไฟของเรา ทีนี้ก็ไม่มีอะไรที่มันยุ่งเหยิงยุ่งยากนี่นะคะเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่วันนี้โชว์งานบ้านนำมาฝากคุณสาวๆหรือว่าคุณหนุ่มๆก็ได้ด้วยนั่นเองค่ะ เย้
คุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับบ้านนะครับ หรือว่าอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับงานช่างนะฮะก็สามารถ
จ้ะ
inbox เข้ามาได้นะครับ ในเพจ Facebook ช่างประจำบ้านเลย
ถูกต้องส่งรายละเอียดเข้ามาให้เรียบร้อยต้องการอะไรมุมไหนยังไงนะคะก็เดี๋ยวแอดมินเราช่วยดูว่ากันนะเออ
อืม เออ ใช่ ช่างประจำบ้านเราไม่ได้มีแค่เนรมิตนะครับ เราเราสามารถแนะนำได้หลายอย่างมากมี
อืม ใช่
มีแบบว่าโชว์งานช่างก็มี
ถูก
นะก็ไปติดตามดูกันได้ ถ้าเกิดใครดูไม่ทันก็ไปดูใน
ค่ะ
YouTube
ย้อนหลังมีหมดหรือว่ารีรันนะช่วงวันธรรมดาติดตามอมรินทร์ทีวีของเราได้นะคะช่างประจำบ้านนะคะดูได้ทุกวันอาทิตย์
แน่ย้อนหลังได้ ครับ
สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงก่อนข่าวเที่ยงอมรินทร์นะคะทางช่องเดิมของเราอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่องสามสิบสี่จ้ะ
ครับวันนี้ผมขวัญธรรมและรายการช่างประจำบ้านลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าปะกะปะกะปะ
Amarin Tiwi.